อืม
Introducing your champion.
Drinking cold ones before the match, making cold ones during the match.
แนว แนวแนว
She's all right.
แนว
ฝากหน่อยกำลังแปะมาร์กอยู่
It's time. I'm the jump master.
หาที่คราฟปืนฮะ เพียบ เล
Here we go. Ready up.
ย เฮ้ย
เฮ้ยลงตรง มีคนปะน่ะ
First blood. Seeing a rascal.
อื้อหืออะไรเนี่ย
Round one. Beginning ring.
เดี๋ยวอย่าโยนเกม
เป็นไงไม่มีคนไม่ใช่หรอ
<laughs> ไม่มีคน ไม่ได้หมายความว่าโยนเกมได้
อ๋อใกล้เสร็จแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน นี่
มาแล้วมาแล้ว
อันไหนปืนวะเนี่ย
งดงด ชวนหมิวคุยยี่สิบห้า
Got an Evo shield here.
วิ
Level two.
งดชวนหมิวคุยยี่สิบห้าวิ
Crafting. Give me a sec.
ใช่เหรอ
อืม
ยี่สิบห้าวิพอเหรอ
เออ เออยี่สิบห้านาที
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะคะทุกคน โอเค มาแล้ว เล่นแบบ เล่นแบบมีสติสตางค์
ไหนไรเฟิลหาไรเฟิลไม่เจอ กระเป๋าก็ไม่เจอ ไรเฟิล ว้าว
มา เดี๋ยวเขาอยากให้ขยะอ่อนเยอะ
ไม่เจอไรเฟิลเลย
นี่คนจริงๆเหรอวะ
ไม่มีมันลงกันข้างหน้าข้างหน้าหน้าหมดเลยอะ
อืม
ไอ้ที่ แถวแถวนู้น
One minute and the ring's spitting distance. Proud of you fellas.
ไม่มีปื
Ah, uh, hold on. Crafting.
น ครับก็ได้
Ring's close. forty-five seconds on the clock.
Crafting. Focus.
Ring will be closing in thirty.
Optics here. Close range.
มีคนนะ
อ่ะใครเหรอ
มีคนบินมา
Enemy here. Okay, ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
ฉันได้ยินเสียงคนบินมาเธอว่าจริงวะ
ไม่รู้
Closing.
Quick ring update for you. We ain't in it.
เธอว่าจริงวะ
ไม่รู้ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นใครนะ
อืม
Attention. Delivering care package.
Check it out.
ว้า
Care package coming in.
ว
Throwing our star.
อืม
นี่คิดว่าจริงไหมคะ
เอ๊ะ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง
อืม
โอ้โห
อืม
โอ้โหเพียบเลย เพียบเลย
Hemlock here.
หนูอยากไอตรงนี้หนูอยากไอตรงนี้หนูอยาก
Extended light mag here. Level two. Half the squads remain.
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader. Watch for them.
Must go faster.
คุณนุ้ยมาเจอพี่เมย์ได้ยังไงอ่ะ
อืม
กดธรรมดานี่แหละพี่แล้วก็เจอ
อื
<laughs>
ม
ก็เหมือนกับหมิวอะแหละ
ไม่น่าเลย
เนาะทำไมพี่
<laughs>
<laughs> ไม่น่าเลยวันเลยมาเจอหมิวเลยเนี่ย
อืมไม่เลย เฮ้ยห้ามขาวเดี๋ยวหน้าเป็นริ้วรอย อืม
อาจจะเป็นตาบาป
อืม การรู้จักซุปเปอร์กัสถือเป็นตาบาปอย่างหนึ่งนะคะ
<laughs>
เอาปิดประตูด้วยตอนออกมาเดี๋ยวยุงเข้า
เจอคูณไกลบ้างไหมพี่
นะ
อืม
อะไรนะ
ต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวหาให้
อ่า อะไรนะ
คูณสามพี่คูณสองคูณสี่ก็ได้
โอ้ย
<laughs>
มอบให้ แด่
Optics here. Mid
เทพเจ้า
ฮะ
อยากได้อะไรขอให้
Got an Evo shield here.
บอก
Level two.
เกาะแดง
อยากได้อะไรขอให้บอกเพื่อที่จะเป็นแชมเปี้ยนยอมให้ทุกอย่าง
เกาะ เกาะแดงเหมียวเกาะแดงเหมียวเกาะแดงเกาะแดงเกาะแดง
เนี่ยอยากไหวอันนั้นน่ะอยากได้ต้องคว้ามาเองอันนั้นน่ะ
<laughs>
What do you say we move here?
แต่ที่นี่มักจะมีคนนะ
เคยมีตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่ะ
อยากได้ฮาวบอกเขาว่ามีเทอร์โบชาร์จเห็นฮาวบอกว่าไง
<laughs> อุ้ย แหม่ง เดี๋ยวเหมือนข้างหลังนะ เอ๊ะ
เลย เลยเลย
เดี๋ยว หมิวตัวพี่สั่นอีกแล้ว
อืม เน็ตที่กำลังจะหลุด เหรอ
Making contact with enemy.
หลังหลังหลัง
ที่เป็น
เน็ต เน็ตที่กำลังจะหลุดเหรอ
หลังหลัง
มีคนมาพี่
โอ้ย
Got it. Cluster out.
ก่อแตกพี่โคโล
Taking fire.
ล็อก
ตัว ตัวพี่สั่น
Deploying me knuckle cluster. Enemy killed.
เกาะม่วงพี่เทรดได้ มีฮาวออกด้วยพี่
โอ้ยพี่เมย์นิสัย
<laughs>
หนูไม่หนูไม่เทรดแล้วหนูจะยิงอย่างไม่มีเกาะคอยดู
Optics here. Mid-range.
Healing. Give me a sec. Next ring's quite the trot.
ตัวพี่สั่น
Heads up, we're not alone.
เฮ้ยโลจัด โลเกาะ
ไหนไหนกิ๊กกิ๊กเอาให้เห็นโอ้ ไกลนะนั่นน่ะ
Miami knuckle cluster.
เฮ้ย ตัวพี่สั่น น่ะ
Miami knuckle cluster.
อุ้ยก่อแตก
หนูผู้มองไม่เห็นเฮียอะไรเลยนะคะตอนนี้ เต้ไหนเนี่ยเต้ไหนเนี่ยเต้ไหนเนี่ย
เออ
เต้ไหนอะทำไมมันไม่ดาวอ่ะ
เออ
ทำไมมัน
โลกข้างบนมีมาแล้วพี่มันวิ่งหนีออกมาเมื่อกี้
หรอทำไมมันไม่ดาวอ่ะตัวเนี้ย
ตอนนี้พี่ไม่ปกติช่วยเหลือตัวเองไปกันก่อนนะ
เนี่ยเอากล่องคืนมาเลยไม่มีประโยชน์
<laughs> ตัวพี่สั่นเหมือน
คืนก่อนน้องนะ
เหมือนที่เคยบอกกับมิว
นิดหน่อยพี่ไม่ได้ถือ sniper
พี่ถือ sniper ได้แหละ <laughs> มันไม่ดิ้นแล้วโอ้โหโคตรสายเลยเนี่ย
<laughs>
Optics here.
ทำอย่างนี้ได้ไหม
Sniper.
มันเหลือเศษอะพี่
นิ่งอย่าง มันน่าจะกลับไปเก็บเพื่อนแล้วมั้งถ้าอย่างนั้นน่ะ
The ring ain't close, so she closes in a min.
ไม่เห็น นิ่งเลย
Pedal to the metal, fellas.
เข้าวงไหมพี่ไกลอยู่นะโอ้โห
ใช่เหรอ
อย่าไป กลัว
Ring's far and closing in forty-five. Last one in, I see a twelve pack.
โอ้ยเมื่อไหร่จะหาย แผ่นดินไหว น่าจะอ้อมไปเก็บเพื่อนแล้วมั้งไงเนี่ย
ยังต่อยได้อยู่ไหมอันเนี้ย
พี่เหรอ
เออ
พี่จะต่อยได้แหละ
ต่อย
ต่อยยังไม่โดนหมิวเลย
นะ นี่ไม่ดู
โอ้ย โอ้โหแหม
โคตรจะไกล มาถึงการโดดของพวกเราเนี่ยโคตรจะไกล
Heads up. The ring's moving.
Oh, hell. Another squad's been there.
โอ้ เหี้ย มันสายมากเลย
โอ้โห
ยิงกัน
ข้างหน้ามีเอาเชี่ย
Joker over there.
ต่อยต่อยเธอต้องต่อยเลยตอนเธอเดินข้างหน้าเธอต้องต่อย
Care package coming in.
พี่ตัวซ้าย ซ้ายซ้ายขวา
เธอเชื่อเรา หน้าหลัง
อ๋อ
ซ้ายขวาหน้าหลัง
จะยิงโดนไหมเนี่ยไรเฟิลกู นี่ นี่
Enemy over there.
Spotted an enemy.
ตรงนี้มีนะพี่
อยู่นั่นแม่งตั้งป้อมหมดเลย
เอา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 ซ้ายได้ไหมพี่เอาซ้ายได้ไหม
เอาซ้ายเนาะเอาซ้าย
ว้า หมามา
เอาซ้าย เอาซ้าย
Serving him a knuckle sandwich. Clown there, lucky me.
Need to recharge my shields.
โอ้ ยตาย
ตัวไหนตัวจริงบ้างวะ
Got me eye on an enemy nearby. Launching me knuckle cluster. Bloody Joker over there. Guys. Clown there, lucky me.
โอ้
กอแตกกอแตกกอแตก
Tell them.
มีคนกอแตก
โอ้โห ปืนพี่เบี้ยว ปืนพี่เบี้ยวไรเฟิลพี่เบี้ยว
นะ
<laughs> ไปยิงยังไงอะเนี่ย
พี่แอนชาร์จอะไร พี่แอนชาร์จอะไรก็ต้องมีอะไร
อะไรวะ กอแตกกอแตกไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ลำแพนลำพาดอะ ทีเดียวเองอะ
นี่ไปช่วยที่อื่นยิงวะเนี่ยแหม
Reloading.
Spotted an enemy. Launching me knuckle cluster.
โอ้ยลำพาดมึงเหลือทีเดียวเอง
โอ้โคตรโลเลยพี่โคตรโลเลยแบบ
มันชาร์จมันชาร์จ
Deploying me knuckle cluster.
โอ้ยปืนพี่เบี้ยว
Patching myself up.
<laughs>
Being shot at.
อืมเยอะนะเนี่ย ฝั่งโน้นก็มีนะน่ะเฮ้ยเฮ้ย
หมาตามพี่
เฮ้ยเน็ตโหลด
กระสุนไร เอ้ยกระสุนในนี้ผมหมดแล้ว
One minute. Ring's pretty close.
เน็ตโหลดอ่ะเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเน็ตโหลด
เฮ้ยรีบๆเข้ามายังรอดอยู่
เฮ้ ยไม่ใช่หนูโดนยิงนิดเดียว
เออกระสุนพี่เบี้ยว
โหลดอ่ะเน็ตโหลด
Forty-five. It's moving time.
มีห้องแค่นี้อ่ะ
Cracked enemy shield.
ไม่ให้หนูตายหรือยัง
เฮ้ยมันเหลือนิดเดียว
เอ้ย
เหลือนิดเดีย
I downed an enemy.
ว
ข้างบนพี่
เอ้ยข้างบนข้างบน
เข้ามาแล้วพี่ก่อแตกสวยน้องพี่
อ้าว พี่ยังไม่ทันยิงเลย
ไม่ต้องปั๊มมึงอ่ะ
That's the last of them, amigos. Dropping the mother load.
เออมีคนมาเหรอ
นี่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 
ผมช่วยอยู่พี่
เฮ้ยไอ้ไอ้บัตฮาวบัตฮาวมันจะตาย
ผมกดไม่โดนหรอ
บัตฮาวบัตฮาว
Reloading.
โอ้
เสร็จพี่
ย
เสร็จเลยพี่เสร็จก่อนเลยมีก่อแดงอยู่พี่อ๋อเคเบิลนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยก่อแดงก่อแดง
Ring's moving in.
เก็บเก็บยาเก็บยาไว้ด้วยเดี๋ยวเราต้องวิ่ง
หน้าผมพี่
ถอยถอยมามามาถอย
เนี่ย
อยู่
ก่อนจะแตกแล้วก่อนจะแตกก่อนแตกก่อนแตก
โอ๊ยทำไมต้องเป็นกูที่โดน
ก่อนแตกก่อนแตก
ซ้ายเข้าพี่ร้องพี่หมีเอ้ยพี่หมี
ล่วงแล้วล่วงหนึ่งแล้วล่วงหนึ่งแล้ว
มันชาร์จอยู่อ่ะ
อ่าอ่าโอเค
น็อกสองพี่หมด
หมด
หมดหรือเปล่า
หมดหมด
Deploying heat shield.
เฮ้ยแต่วงแรงไปดีกว่า
ใช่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  พี่พกยามาเยอะ โคตรเยอะอะ หกกล่อง <laughs>
ผมขอโทษพี่ที่ผม
หมิวพี่ไปเก็บไม่ได้
อ่าฮะ no problem ไปเลยไปเลย
เหลือแค่เรากับมันแล้วเห รอ
Eyes are open though.
แต่กระสุนจะหมดอะ
I need heavy ammo.
พี่ตัวยังไม่หายสั่นเลยอะหมิวหมิวหมิวดูจอพี่เห็นน่ะ
นิ่งพี่เมย์ของหนูอ่ะ
ฮะนิ่งเหรอ ยังสั่นอยู่เลยนะ
เออนิ่งเลย
เนี่ยปืนสายเลย
โนของหนูปกติ
ตัวสั่นเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกัน
ใช่แต่ถ้าในคลิปว่าเห็นเคยเห็นอยู่
เออ เดี๋ยวกระสุนหมด
One minute, ring's not far.
พี่จะยิงเหรอ
ฮะ จะยิงเหรอ พี่ไปดูเอ
ยิงแมงมุม
ขอไปดูบ้านนี้ก่อนว่ามีป่ะ ไม่ค่อยอยากยิงอ่ะเดี๋ยวแม่งมา เปลี่ยนปืนด้วย
Forty-five seconds, ring's close.
ไอ้เหี้ย โอ้ยสาย
Rings around the corner, and we've got thirty seconds.
ไม่มีกระสุนเลย
อุ้ย airdrop พี่
เออ
Spitfire ไป
ขอให้เป็นงั้นเด้อ
ไม่ก็โว้พี่ปืน
อันไหนก็ได้ที่มันทำให้ มีปืนเล่น
โอ้จิ
โอ้โหเอาก็เอาเอาเอา
จิตเวท
มาตอนนี้ไม่เกี่ยง
Warning. Ring closing.
โอ้ ได้เปรียบจัด เขาอยู่ไหนวะ
พี่ว่ามันต้องอยู่ในบ้านแน่เลยวะ
ผมว่ามาจากซ้ายพี่
ได้เหรอ
Sniper.
เดี๋ยว sniper ใครเล็งพี่
ฮะ
sniper sniper เล็ง มันหาเจอแล้ว
อู้เจอแล้ว
นั่นไง ไหนวะ
My shields.
ว่าแล้วมันอยู่ในบ้าน
เอ้ยเล่นแบบยิงทีละนัดเลยมันจะได้โดน
ไม่เอา
น็อกหนึ่งพี่เอาไหม
เอาสิ
ผมถามแค่นี้
โอ้ย
They spotted me. I'm taking
เอาเอาเอาโอ้ยเดี๋ยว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 
Need to recharge my shields.
เอาสิน็อกหนึ่งแล้ว โอ้ยทรายทราย
มันอยู่ข้างบนพี่แม่มันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเปิดพี่
มามามาดูแผนดู
ล่วงล่วงล่วง ล่วงแล้วล่วงแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้ว เออ เออ แหม พูดเลยตานี้
You are the Apex Champions.
ปืนเบี้ยว